เมืองทองยูไนเต็ด go go United go รวมพลังมาเชียร์ Here we go.
สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้องบอกว่าช่วงนี้อุณหภูมิในกรุงเทพมหานครรวมไปถึงประเทศไทยของเรานี่ค่อนข้างที่จะร้อนถึงร้อนมากเลยนะครับคุณผู้ชมที่กรุงเทพมหานครเนี่ยอุณหภูมิเกือบ สี่สิบ องศาเลยแหละครับวันนี้เมืองทองทีวีของเราได้มีโอกาสมาเก็บภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมช่วงเย็นของขุนพลกิเลนผยองช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ขนาด สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทียังต้องบอกว่าร้อนมากๆเลยล่ะครับ แต่ถึงกระนั้นก็ดีนะครับขุนพลกิเลนผยองของเราก็มีโปรแกรมที่จะต้องฝึกซ้อมกันเข้มๆต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าโปรแกรมฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ก็จะเปิด เอส ซี จี Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมศรีสะเกษ เอฟ ซี นะครับหลังจากนั้นก็พักเพียงแค่ไม่กี่วันต้องเดินทางไปแข่งขันกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ ไอโมบาย Stadium จังหวัดบุรีรัมย์และหลังจากนั้นนะครับก็พักอีกเพียงแค่วันสองวันเท่านั้นนะครับก็จะเปิด เอส ซี จี Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมชลบุรี เอฟ ซี ที่บ้านของเรานะครับต้องบอกว่า เจ็ด วันเนี่ยเตะถึง สาม นัดด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมแบบสุดๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม การฝึกซ้อมวันนี้นะครับจะมีนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างทิสตองสมชัยโดธนบูลเกษารัตน์ก็อยู่ในการดูแลของโค้ชฟิตเนสโค้ชกายภาพบำบัดรวมไปถึงแบ็กอาทิตย์สว่างด้วยนะครับก็ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนเล็กๆน้อยๆอยู่ส่วนที่เหลือนะครับก็พร้อมเพรียงสำหรับการฝึกซ้อมเข้มๆของสโมสรกิเลนผยองของเราภายใต้อุณหภูมิที่ร้อนแรงสักขนาดนี้ <laughs> เกือบ สี่สิบ องศาเลยละครับเห็นใจคนที่ทำงานตากแดดจริงๆเลยละครับแหมขนาดเป็นนักฟุตบอลนะครับร่างกายแข็งแกร่งแบบนี้ซ้อมในอุณหภูมิแบบนี้ยังรู้สึกว่าร้อนเลยนะครับคนที่ทำงานใน location หรือในบรรยากาศที่ตากแดดนะครับแหมเห็นใจจริงๆเลยละครับเพราะฉะนั้นแฟนคลับกิเลนผยองของเราก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับถ้าเกิดร้อนฮะถ้ามีโอกาสอยู่ในร่มก็พยายามเข้าร่มนะครับหรือถ้าเกิดได้ดื่มน้ำเย็นๆเพื่อลดอุณหภูมิในร่างกายก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็อย่าเครียดนะครับแล้วก็อย่าทำงานหนักมากจนเกินไปเมืองทองทีวีของเราเป็นห่วงสุขภาพเพราะว่าตอนนี้อากาศบ้านเรามันร้อนจริงๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์เทศกาลขึ้นปีใหม่ของเมืองไทยของเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นโปรแกรมการฝึกซ้อมในช่วงนี้ก็ยังเป็นในเรื่องของการเน้นความฟิตนะครับเพราะว่าช่วงกลางวันนักเตะอาจจะไปเล่นสงกรานต์แล้วก็มาซ้อมหนักกับสโมสรกิเลนผยองส่วนช่วงค่ำคืนก็ปล่อยให้ทุกคนไปทำกิจวัตรประจำวันของแต่ละคนนะครับบางคนอาจจะเลือกเล่นสงกรานต์ที่ อาร์ ซี เอ หรือบางคนอาจจะเล่นสงกรานต์กับเพื่อนอยู่นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ปล่อยให้ทุกคนได้เติมเต็มได้ชาร์จแบตให้กับตัวเองนะครับได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับคนที่เรารักได้อยู่กับเพื่อนฝูงนะครับแต่ว่าหลังจากนี้นะครับสโมสรกิเลนผยองของเราจะมีโปรแกรมเดินทางไปเก็บตัวที่กิเลนวัลเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ก่อนที่จะเปิดสนาม เอส ซี จี Stadium พบกับทีมศรีสะเกษ เอฟ ซี นะครับ อย่างที่บอกไปช่วงต้นคลิปนะครับว่าโปรแกรมของฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกเนี่ยหลังจากนี้เจ็ดวันเนี่ยจะเตะสามนัดด้วยกันโดยสโมสรกิเลนผยองของเราต้องเจอศึกหนักถึงสามนัดด้วยกันนะครับคือการเจอศรีสะเกษเยือนบุรีรัมย์แล้วก็เจอชลบุรี เอฟ ซี นะครับเพราะฉะนั้นสภาพร่างกายต้องฟิตเสมอแล้วครับพร้อมที่จะให้โค้ชแบนทศตวรรณศรีปานเลือกลงสนามเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะครับประชาสัมพันธ์เชิญชวนสักนิดหนึ่งนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับสาวกกิเลนผยองของเราคนไหนที่คิดถึงบรรยากาศในสนาม เอส ซี จี Stadium และไม่มีโปรแกรมฟุตบอลได้ดูกันนะครับวันพรุ่งนี้นะครับสโมสรกิเลนผยองของเรามีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับสโมสรพัทยายูไนเต็ดที่สนาม เอส ซี จี Stadium ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเก็บค่าเข้าชมประมาณห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ แฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนถ้าวันพรุ่งนี้ว่างๆนะครับก็อย่าลืมตามมาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเรากันเยอะๆนะครับคุณอาจจะได้เห็นพีรดลฉ่ำรัศมีวัฒนาพลายนุ่มวิษณุศักดิ์แก้วเรืองนะครับนักเตะที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามในเกมไทยลีกหรือโตโยต้าลีกครับได้มีโอกาสในการลงมาเคาะสนิมกันบ้างนะครับเพราะฉะนั้นแฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนที่คิดถึงบรรยากาศการเชียร์ที่ เอส ซี จี Stadium วันพรุ่งนี้นะครับเจอกันที่สนาม เอส ซี จี Stadium ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีกันเยอะๆนะครับ
เมืองทองอยู่ในเต็ดโก Go อยู่ในเต็ดโก รวมพลังมาเชียร์ Here we go เส้นชัยจะไกลแค่ไหนช่างมันสักวันเราจะไปให้ถึงฝั่งฝันเส้นทางจะหนักแค่ไหนไม่หวั่นมั่นใจเธอจะเดินข้างฉัน จากวันนี้จะมีเรา ก้าวเดินร่วมกัน เป็นพี่น้องอุลตราเมืองทองมารวมกันร้องทำนองเชียร์ แม้ใครจะด่าจะว่าอย่าง ไง พูดไปเขาก็คงไม่เข้าใจ แล้วเราจะสนจะแค่ทำไม ช่างใครเรารู้ดีในใจ และพรุ่งนี้จะมีเรา ก้าวเดินร่วมกัน เป็นพี่น้อง อุลตราเมืองทอง มารวมกันร้องทำนองเชียร์
Muangthong United
Go United.